พัฒนามาก เลี้ยวกุฏิเลี้ยว หอสวดมนต์ เลี้ยวศาลาอะไรสร้างใหม่ แล้วมาสุดท้ายก็สร้างโบสถ์ เลี้ยวโบสถ์เก่าก็สร้างโบสถ์ใหม่ แล้วก็ไป ทำถนนหนทางในวัดนี่ตลอดทุกอย่าง นอกจากนี้ก็ไปสร้างโบสถ์วัดต่างๆศาลาบ้าง โรงเรียนบ้างตามวัดต่างๆ ก็ทำพัฒนาการโดยลำดับมาถึงบัดนี้ เวลานี้ก็กำลังสร้าง โรงพยาบาลเป็นตึกหกชั้น เขาก่อนนั้นมีสี่ชั้น หลังนึงก็มีตึกเอ็กซเรย์หลังหนึ่ง แต่ว่าไม่พอคนไข้ เลยทางโรงพยาบาลเขาขอให้สร้างสร้างใหม่ เป็นหกชั้น จนจะเสร็จแล้วหกชั้น